เออ โอ้สนุกจังสนุกจังเออใช้บาดูหลังคา เออ นี่ นี่ นี่สวย ขยะ นี่ โอ้ขยะเต็มเลย นี่เออได้จากขยะโอ้ยเดี๋ยวถือว่าเป็นจากขยะ เออนี่นี่เออ โอ้ เอาดิเอานี่ นี่ เออ โอ้โห เออพี่ชอบเอาว่า เอาชื่อเขาก็เป็นงานเอง เอามาเอามา เอาเอาก็ได้นะ เออ อืม ขายเนี่ยเราทำ โอ้ยโยใครไม่ได้ทำเนี่ย ไม่ได้ หรือพี่ก็ผู้ซื้อไฟโอเค ดีเอาไปให้หมด เลยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอย่างนี้ ทำรวดรอบแล้ว เนี่ยตรงนี้ทำให้สะอาดเลยเด้อ เฮ้ย เออเออเฮียด้วย เออ นี่เอาไปเอาไปขอเงินหน่อยเอาเงินมาเอาเงินมาไป ทำเลย ว้าว อืมแต่เราตังค์หมดแล้วอ่ะไม่มีตังค์แล้ว อืมฉันว่านะฉันต้องมีอะไรเนี่ย ไปเลยไปเลย โอเค เออ ไปเลยครับพี่เออ โอ้โหเต็มครับ อืมโอเคแข็งแข็ง ชอบชอบซื้อซื้อ ซื้อใส่ ไปเลย โอเคไปเหลือง มันถึงเวลาขายแล้วสินะ ไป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  นี่อะไรเนี่ย เย้ไปแล้วทุกคน ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็พี่จะรอแล้ว โอ้มีร้านไอติมด้วยทุกคนไปแล้ว โอ้ ร้อย โอ้ ขยะจุ บาสุก้า เฮ้ โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยไม่ดีเลย ขอบคุณครับ ระเบิดนิวเคลียร์ โอ้ย โอ้ยฝันอีกแล้วโอ้ยเบื่อจริงๆเออ เอาล้าน โอ้โหเอ็งจ่ายให้เขาเหรอดีสุดๆเฮ้ยไม่ใช่ห้าดอลลาร์ดิเฮ้ยไม่ใช่ห้าแสนโอ้ยโอ้ยไม่ใช่โอ้ย โอ้ยออกไป นี่นี่นี่ไม่ใช่เออ นี่ เงินด้วยเหรอไม่เก็บ ไม่ใช้ไม่มีกี่ชั่วโมง ดีดี อ่าพี่ส้มตอนนี้เป็นไงบ้าง